3 สินเชื่อบัตรกดเงินสดจะมีสินเชื่ออะไรบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ
ยุคนี้เป็นยุคที่ทันสมัยก็ว่าได้ ถือเป็นยุคออนไลน์เกือบทุกอย่าง โดยเฉพาะการกู้ยืมเงินก็เช่นเดียวกัน ไม่จำเป็นจะต้องไปธนาคารหรือบูธสินเชื่อต่างๆ แค่ทุกคนมีมือถือก็สมัครได้ ใช้เวลาไม่เกิน 30 นาที หรือบางครั้งก็ไม่ถึง 10 นาที จัดว่าด่วนสุดๆ สำหรับคนที่ต้องการเงินฉุกเฉิน แต่สินเชื่อส่วนมากจะเป็นสินเชื่อประเภท บัตรกดเงินสด เอกสารไม่ยุ่งยาก สมัครและรวดเร็วทันใจ ได้ใช้เงินแน่นอน วันนี้จึงมี 3 สินเชื่อมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชม จะเป็นสินเชื่ออะไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ พบกับช่องตั้ม14 Money Channel นะครับ พบกับสาระดีๆ ทั้งเรื่องการเงินนะครับ แล้วก็รีวิวสินเชื่อต่างๆนะครับ วันนี้นะครับมี 1 สินเชื่อที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ จะเป็นสินเชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้ม14 Money Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตั้ม14 ด้วยนะครับ และสินเชื่อที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับ ตัวที่ 1 ก็คือสินเชื่อ
บัตรกดเงินสด SCB Speedy Cash ของในเครือ SCB นะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเอง วงเงินสูงสุด 1.5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของแต่ละคนนะครับ ส่วนทางด้านดอกเบี้ยของสินเชื่อตัวนี้นะครับ เริ่มต้นประมาณ 25%เป็นแบบลดต้นลดดอกนะครับ จุดเด่นของสินเชื่อ SCB Speedy Cash ตัวนี้นะครับ กดเงินสดผ่านตู้ ATM ได้ทันที สมัครออนไลน์ได้ และยังสามารถผ่อนสินค้าได้อีกด้วย ผ่อนสินค้าดอกเบี้ย 0% ได้นานสูงสุดถึง 24 เดือนนะครับ สินเชื่อตัวที่2ครับ บัตรกดเงินสด KTC Proud นะครับ เงินเดือน 15,000 บาทสมัครได้นะครับ สามารถสมัครผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้เลยนะครับ วงเงินอนุมัติสูงสุดไม่เกิน 5 เท่าของรายได้นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นประมาณ 18-25% ต่อปี เป็นแบบลดต้นลดดอกนะครับ จุดเด่นของสินเชื่อ KTC Proud ตัวนี้นะครับ ผ่อนสินค้า 0% ได้นานสูงสุด 24 เดือนนะครับ ใช้ง่ายผ่อนสินค้าได้นะครับ ไม่ใช้วงเงินก็ไม่เสียดอกเบี้ยนะครับ สินเชื่อตัวที่3นะครับ บัตรกดเงินสด UMAX Plus นะครับ สมัครบัตรกดเงินสด UMAX Plus นะครับ ออนไลน์ง่ายๆ อนุมัติไวภายใน 30 นาที วงเงินสูงสุด 5 เท่าของรายได้นะครับ ส่วนทางด้านดอกเบี้ยไม่เกิน 25% ต่อปีนะครับ จุดเด่นของสินเชื่อตัวนี้นะครับ กดเงินได้ทั่วประเทศนะครับ อนุมัติไว สมัครง่ายใช้เอกสารน้อยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับ 3 สินเชื่อที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆผ่านการอนุมัติกันทุกคนนะครับ ไม่แนะนำให้กู้มาเยอะนะครับ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวดีที่สุดนะครับ แล้วก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้ม14 Money Channel ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ